titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ท่ามกลางข่าวดีและข่าวไม่ดี ที่มีมาอย่างไม่หยุดหย่อน แต่ข่าวดีของเซียวจ้านก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งสำหรับเซียวจ้าน เหตุผลที่ทุกคนสามารถเห็น และรู้สึกเป็นทุกข์ไปกับเขา เพียงเพราะว่าสมาชิกในครอบครัว เพื่อน เพื่อนร่วมงาน ธุรกิจ ภาพยนตร์และความบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับเขาทั้งหมด ล้วนถูกโจมตีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าเขาจะถูกทำร้ายอย่างหนักท่ามกลางพายุที่ร้อนระอุในปี สองพันยี่สิบ เขายังคงยิ้มอย่างไร้เดียงสา และพูดว่า อย่าทำร้ายคนอื่น ทุกวันนี้สถานะการพัฒนาของเซียวจ้าน ในฐานะนักแสดงกำลังมาแรงและร้อนแรงมาก และหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มีคนที่มีแรงจูงใจซ่อนเร้น จะสร้างปัญหาให้กับเขา อันที่จริง เซียวจ้านจริงจังกับการถ่ายทำ ทำงานอย่างหนัก ขยันและอดทน มีทัศนคติที่จริงใจ และมีพลังบวกสูง ดังนั้นทุกคนจึงให้ความสนใจเขามาเป็นพิเศษ และทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดี เมื่อเร็วๆนี้ เซียวจ้านได้ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งอีกครั้ง ในหัวข้อ คืนนี้การเปรียบเทียบเสียงต้นฉบับของดาราชาย ก็ปรากฏขึ้นในการค้นหายอดนิยม บนเวยปอ ซึ่งก็ได้ดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตจำนวนมาก อันที่จริง หัวข้อนี้ถูกพูดคุยกันอย่างดุเดือด มาตั้งแต่บ่ายของวันที่ สิบหก กันยายนแล้ว เนื่องจากบล็อกเกอร์บางคนได้เลือกนักแสดงหนุ่มชื่อดัง เช่น ลู่หาน เรินเจียหลุน หยางหยาง หวังเหอตี เซียวจาน จูอี้หลง เฉิงอี้ หวังอี้ป๋อ ซีไข่ กงจิน และอู่เลย โดยนำเสียงต้นฉบับในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ของพวกเขาตัดต่อเป็นวิดีโอที่ไม่มีภาพ และมีเพียงเสียงต้นฉบับของพวกเขาเท่านั้น หลังจากที่วิดีโอนี้ถูกปล่อยออกมา ก็ได้รับความสนใจอย่างมาก และถูกเผยแพร่อย่างรวดเร็วในแวดวงแฟนคลับ และคนที่ได้รับการยอมรับกันมากที่สุดก็คือ เสียงต้นฉบับของเซียวจ้านและอู่เลย ว่ามีคุณภาพที่ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อารมณ์ของเซียวจ้านนั้นได้อารมณ์ และเสมือนจริงมากที่สุด ในขณะนั้น ชาวเน็ตจำนวนมากในพื้นที่แสดงความคิดเห็น ต่างกล่าวว่า สตรีมระดับบนเป็นสตรีมชั้นนำจริงๆ และเขายังสามารถนั่งอยู่ในตำแหน่งสตรีมระดับบนสุด ได้อย่างยาวนาน หลังจากที่ได้รับการค้นหาอย่างร้อนแรง บล็อกเกอร์อีกรายก็ได้ทำวิดีโออีกรายการหนึ่ง เพื่อบันทึกเสียงจากภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ของเซียวจ้าน เรื่อง The Wolf หมาป่าจอมราชัน ที่ถ่ายทำในปี สองพันสิบเจ็ด และตัดต่อเป็นวิดีโอใหม่ ทำให้วิดีโอนี้ปรากฏอยู่ในการค้นหาที่ร้อนแรงอีกครั้ง ในตอนบ่าย บล็อกเกอร์ก็ได้เปิดไฟล์เสียงของกุยเอ ที่นำแสดงโดยเซียวจ้าน ซึ่งถ่ายทำในปี สองพันยี่สิบ ในปีที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบทนี้ดีที่สุด และวิดีโอนี้ก็ปรากฏอยู่ในการค้นหาที่มาแรง ในตอนกลางคืน หลังจากที่วิดีโอนี้ติดอันดับการค้นหายอดนิยม แฟนๆต่างยกย่องบทพูดของเซียวจ้าน ในพื้นที่แสดงความคิดเห็น แม้แต่เสียงพากย์ของเซียวจ้าน พวกเขาก็สามารถทำให้วิดีโอนี้ร้อนแรงขึ้นได้ และพวกเขายังสามารถเติมเต็มช่องการค้นหายอดนิยมด้วยเสียงของเซียวจ้านได้ ในที่สุดบล็อกเกอร์แรกก็ร่วงหล่น และวิดีโอดังกล่าวก็เป็นวิดีโอแรกที่ขึ้น hot search ในตอนบ่าย ในขณะเดียวกัน ยังมีไฟล์เสียงของเซียวจ้านอื่นๆ ที่ปรากฏในช่องค้นหายอดนิยมอีกด้วย ซึ่งก็ได้ทำให้เซียวจ้านปรากฏอยู่ในเจ็ดในสิบรายการของเสียงในการค้นหาที่ร้อนแรง และศิลปินอื่นๆ คิดเป็นสามในสิบรายการของเสียงในการค้นหาที่ร้อนแรง และการค้นหาที่ร้อนแรงนี้ แสดงให้เห็นว่าทำไมเซียวจ้านจึงกลายเป็นสตรีมเมอร์ระดับบนสุด และนั่งอย่างมั่นคงในตำแหน่งบนสุด อันที่จริงแล้ว แฟนๆของเซียวจ้านส่วนใหญ่ค่อนข้างเข้มงวดและจริงใจ แต่เมื่อพวกเขามองเซียวจ้านด้วยมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาแล้ว พวกเขาก็ได้รับความพึงพอใจอย่างมาก จากนั้นพวกเขาก็รัก ทุ่มเท และพร้อมที่จะปกป้องเซียวจ้านอย่างไม่มีเงื่อนไข แน่นอนว่าถ้าคุณต้องการการยอมรับ และมีรูปลักษณ์ที่เหนือชั้น คุณต้องผ่านการทดสอบ เซียวจ้านเป็นที่นิยมอย่างมากในฐานะนักแสดง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดังนั้นทักษะการแสดงของเขาจึงต้องผ่านการทดสอบ และเขายังสามารถยืนหยัดและนำเสนอในความแตกต่างของตัวละคร ให้เป็นละครยอดนิยมได้ ตัวละครของเขาแต่ละตัวนั้นน่าสนใจมาก เขานำเสนอได้อย่างเป็นธรรมชาติ และไม่จริงจังเกินไป หรือเป็นทางการมากเกินไป ไม่ลึกเกินไป หรือตื้นเกินไป เพื่อให้ผู้คนสามารถสัมผัสได้ ถึงเสน่ห์ของตัวละคร การร้องเพลงและการเต้นของเขานั้นดีมาก หลายคนบอกว่าเขาเต้นไม่เก่ง อันที่จริงลีลาการเต้นของเขานั้นมีเสน่ห์ และน่าหลงใหล เซ็กซี่และน่ารัก และพี่ปันก็ชอบดูการเต้นของเซียวจ้านมากที่สุด เรียกได้ว่าดูไปยิ้มไปตลอดเวลา พูดง่ายๆก็คือ มีความสุขมากที่ได้เห็นเซียวจ้านร้องเพลง และเต้น อันที่จริงพี่ปันก็อยากเห็นเซียวจ้านออกอัลบั้มใหม่ และมีคอนเสิร์ตทุกๆปีอีกด้วย แต่มันคงเป็นแค่ความฝัน ในรายการเพลงของเรา การแสดงในวันส่งท้ายปีเก่า และการแสดงการล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ หลายต่อหลายครั้ง และทุกๆการปรากฏตัวของเขาบนเวที ก็ได้ทำให้ผู้คนรู้สึกตื่นเต้น และหลังจากผ่านไปนาน หลายคนก็ยังฟังเพลงของเขา และยกย่องในความหล่อเหลาของเขาอีกด้วย เซียวจ้านมีรูปลักษณ์หน้าตาที่ดี ทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม ตัวละคร คาแรคเตอร์ และการแสดงของเขาก็สุดยอดมากๆค่ะ เพราะผลงานของเซียวจ้านนั้น ดึงดูดสายตาผู้คน และมีคุณภาพสูง ทำให้แฟนๆจำนวนมากเต็มใจที่จะ cover เพลงของเขา มันคือความยอดเยี่ยมของอดีต ที่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน อันที่จริง นักแสดงที่เก่งก็มีเยอะ หนุ่มหล่อในวงการบันเทิงก็มีเยอะ ถ้าเซียวจ้านไม่ดีพอ และเสียงของเขาไม่ดีจริง แฟนๆจะเอาความมั่นใจจากที่ไหน มา cover วิดีโอของเขา และปรากฏอยู่ในการค้นหาที่ร้อนแรงอีกด้วย และนั่นก็หมายความว่าเซียวจ้านนั้นดีพอ และดีที่สุดสำหรับความบันเทิงในประเทศ ในปัจจุบัน ดังนั้นเขาจึงดึงดูดแฟนๆจำนวนมาก ความแข็งแกร่งและความดีเท่านั้นที่สามารถอยู่ได้นาน และในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ได้มีคนถ่ายรูปของเซียวจ้านที่บินจากปักกิ่งเพื่อเดินทางไปฉงชิ่ง และมีภาพวิดีโอประกอบอีกด้วย เซียวจ้านในวิดีโอเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว และมีหูฟังอันใหญ่ ซึ่งทำให้เราคิดถึงอูยองอู ทนายความอัจฉริยะ ที่เซียวจ้านเคยโพสต์ไว้ เขาได้ติดตามละครเกาหลีเรื่องนี้ และเขาก็เดินอย่างรวดเร็ว เราจะเห็นได้ว่าอารมณ์ของเขาดีมาก และเขาได้เดินทางไปฉงชิ่ง เพื่อไปพบพ่อกับแม่ของเขาอีกด้วย หลังจากนั้นเขาจะเดินทางจากฉงชิ่งไปเฉิงตู ซึ่งอยู่ใกล้กัน และเป็นสถานที่ถ่ายทำละครเรื่องใหม่ The Sun With Me มีข่าวว่านางเอกจะขึ้นเครื่องในวันที่ สิบแปด กันยายน ดูเหมือนว่าละครเรื่องใหม่จะเริ่มในเร็วๆนี้ ตามที่ปรมาจารย์ข่าวลือแจ้งไว้ ต้องบอกว่าสไตล์การแต่งตัวของเซียวจ้านนั้นแตกต่างจากปกติเล็กน้อย และเขาก็ดูแข็งแกร่งขึ้นมาก และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ